สวัสดีครับเหล่าสาวกปีศาจแดง ไม่ต้องสรรหาคำมาเยินยอหรือมาอวยกันให้มากความสำหรับค็อบบี้ไมนู ที่นับวันจะยิ่งเล่นดีขึ้นเรื่อยๆ และเขาก็พิสูจน์ให้เห็นในหลายครั้งที่ลงสนามว่าตัวเขานั้นคือของจริง เรื่องอายุก็ไม่สำคัญอีกต่อไปสำหรับเด็กคนนี้ เพราะถ้าคุณเก่งพอ คุณก็แก่พอ คำนี้คงไม่เกินเลยไปนัก ที่จะใช้กับค็อบบี้ไมนู ขนาดว่าเคยได้รับบาดเจ็บที่ค่อนข้างรุนแรงในช่วงพรีซีซั่นและต้องพักรักษาตัวไปหลายเดือน หลายๆ คนอาจจะกังวลว่าเขาอาจจะไม่กลับมาเหมือนเดิม แต่เขาก็พิสูจน์ให้เห็นว่าอาการบาดเจ็บไม่สามารถหยุดยั้งเขาได้ และยังกลับมาเล่นได้อย่างแข็งแกร่ง และปัจจุบันเขาก็น่าจะยึดตำแหน่งตัวจริงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้อย่างถาวร และด้วยอายุแค่นี้ สิบแปด ปีเท่านั้น แมนยูไนเต็ดก็จะมีกองกลางคุณภาพใช้งานต่อไปอีกหลายปี แต่ที่แน่ๆคือช่วยสโมสรประหยัดงบไปได้เยอะ เพราะกองกลางดีๆสักคนสมัยนี้มันช่างหายาก และก็มีราคาแพงมากจริงๆ หรือบางทีซื้อมาแพง แต่ก็ไม่รู้จะดีหรือเปล่า ก็ยังต้องลุ้นอีกที ตัวอย่างก็มีให้เห็นหลายคนที่สโมสรซื้อมาแพงแล้วล้มเหลว การแจ้งเกิดอย่างเต็มตัวของไมนูในฤดูกาลนี้ เรียกได้ว่าสโมสรได้ทั้งแผนระยะสั้นที่นักเตะสามารถใช้งานได้เลย และแผนระยะยาวที่จะสร้างทีมโดยมีเด็กคนนี้เป็นตัวหลักต่อไปอีกหลายปี ย้อนกลับไปในเกมที่พบกับนิวพอร์ตเคาน์ตี้ในฟุตบอล เอฟ เอ คัพ สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา เขาก็เพิ่งจะประเดิมยิงประตูแรกให้กับทีมชุดใหญ่ และล่าสุดในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกที่พบกับวูฟแฮมตัน เขาก็เป็นฮีโร่ยิงประตูชัย พาให้ทีมชนะไปได้อย่างหวุดหวิด และยังถือเป็นประตูแรกในพรีเมียร์ลีกของเขากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกด้วย ทุกวันนี้ไม่น่าจะมีข้อสงสัยอะไรในตัวเด็กคนนี้อีกต่อไป ก็หวังว่าในอนาคตต่อไปข้างหน้า เด็กคนนี้จะมีแต่เก่งขึ้นได้อีกนะครับ สวัสดีครับ